นี่ Evening Care Set ที่ใช้อยู่นะคะ มี 4 ตัวเลย แต่ว่าไม่ได้ใช้ทุกวัน ใช้ทุกวันแค่ 2 ตัวนี้คือ Deep Cleanser ตัวนี้เขาเรียกว่า Foam Cleanser เป็นโฟมล้างหน้าธรรมดา เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าก่อนและหลังหน้าตาจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยมีเครื่องสำอางอยู่ วันนี้ทา BB ครีมกับลิปสติกอะไรเต็มคราบ ตัวนี้จะเป็นตัวล้างเครื่องสำอางนะ ใช้เหมือน cold cream ธรรมดา ก็ป้ายทั่วๆไป แล้วก็ใช้นิ้วถู ถูจนมันเปลี่ยนกลายเป็นน้ำมันสีขาวๆ แทนที่จะเป็นสีขาวๆ กลายเป็นใสๆแล้ว เว้นที่ตาไว้นวดเป็นที่สุดท้าย อันนี้มันดีมาก ล้างฝุ่น ฝุ่นเล็กๆ ที่เราเจออยู่ทุกวัน ถึงไม่ได้ใช้เครื่องสำอางก็ต้องใช้ตัวนี้ เพราะว่ามันจะล้างฝุ่นล้างอะไรที่มลพิษที่อยู่บนหน้าเรา จนหมดออก พอเรานวดไปสักพัก เห็นไหม เครื่องสำอางเริ่มออกแล้ว แล้วก็ใช้กระดาษเช็ดออก หรือใช้น้ำอุ่นล้างออกก็ได้ แต่วันนี้เราจะมาใช้กระดาษเช็ดออกเอา ระวังอย่าให้เข้าตา ถ้ามีมาสคาร่าอะไรพวกนี้มันก็จะออกมา แต่พอดีวันนี้ไม่ได้ใช้มาสคาร่า เห็นไหม ออกมานี่เครื่องสำอางกับฝุ่นอะไรทั้งหลายออกมา แล้วก็เช็ดออก ก็เช็ดไปถึงคอได้เลยนะคะ ถ้าแต่งหน้าแล้วให้ถึงคอเลย พอดีไม่ได้แต่งหน้าเยอะ ลิปสติกอะไรนี่ก็ออกมาหมดเลย ถูหน้าแรงมาก เสร็จแล้วเราก็ล้างหน้านิดนึงเนาะ ก็น้ำล้างหน้าหน่อย อันนี้เราใช้กับหน้าเปียก เมื่อกี้ต้องเป็นหน้าแห้งนะ หน้าเปียก อันนี้หน้าเปียกแล้วเราใช้ โฟม cleanser ก็เป็นโฟมล้างหน้า ที่ใช้ล้างสิ่งสกปรก ใช้แค่นี้ ใช้แค่นิดเดียว ใช้แค่นิดเดียวแล้วก็ทำให้มือเปียก แล้วก็ถูไว้ที่มืออย่างนี้เนาะ ทำให้มันมีฟอง ฟองมันออกมาเยอะมากเลย เสร็จเราก็ถู ถูให้มันเกิดฟองแล้ว มันจะมีกรดอะมิโนข้างในที่มันแตกตัวออกมาจะช่วย ทั้งล้างทั้งบำรุงนะคะ ก็ถูไปสัก นาทีหนึ่งก็ได้ จะนานกว่านั้นก็แล้วแต่เรานะคะ แต่ใช้เสร็จแล้วมันจะนิ่มเหมือนก้นเด็กเลย แล้วเราก็ล้างน้ำออก เสร็จแล้วเราก็ เช็ดออก เห็นไหม เห็นหน้าไหมคะว่า มันจะเนียนใสเลยแค่ใช้2ตัวนี้ ถ้าใครขี้เกียจทำอย่างนี้ทุกๆวัน4ขั้นตอนก็ทำแค่นี้ก่อน อาทิตย์หนึ่งก็ค่อยมาทำ ลอกเอา ผิวตายกับสิ่งสกปรกที่หน้าออกมาด้วย peeling gel ตัวนี้เราก็ใช้เยอะหน่อย เช็ดหน้าเสร็จหลังจากล้างหน้าให้สะอาดแล้วเราก็มา ทาหนาๆหน่อยไว้ที่หน้า เราทิ้งไว้ 3-5 นาที อันนี้มันก็คือเป็นตัวขัดหน้า แต่ทีนี้เราไม่ใช้บีด ตัวบีดมันจะทำให้หน้าเป็นแผลใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยมันจะขัดเอาความสิ่งสกปรกและเซลล์ผิวที่ตายออก โดยไม่ทำลายพื้นผิวบนใบหน้าเรา มันจะเป็นเจลที่ไปจับ เอาสิ่งสกปรกและผิวที่ตายออก อาทิตย์หนึ่งก็ทำสัก 2-3 ครั้ง ใครหน้าแห้งหน่อยก็ทำแค่ครั้งเดียว เราก็ทำได้หลายส่วนในร่างกายนะคะ อะไรตรงไหนที่มันเหมือนกับว่ามีขี้ไคลเยอะ ก็ใช้ทำได้ ลอกเอาผิวตายออก แล้วหน้าก็จะกระจ่างใส คราวนี้ทิ้งไว้ 3-5 นาทีแล้วเราก็ เริ่มเอานิ้วกลางนิ้วนาง ค่อยๆถูวนไป เราจะรู้สึกได้เลยว่าถ้าสมมติว่ามีผิวตายเยอะๆนะ เนี่ย นี่ไม่ได้ทำมา3วัน จะเริ่มมี การผลัดผิวก็จะมีเห็นไหมคะ จะมีชิ้นเจลที่มันไปจับ เซลล์ผิวหนังที่ตายกับสิ่งสกปรกออกมาแล้ว เหมือนเวลาเราอาบน้ำเวลาไม่สะอาด เราจะมีขี้ไคลอ่ะ จะออกมาแบบนั้นเลย ก็ทำให้ทั่วหน้ายกเว้นรอบดวงตากับ ตรงที่มันเป็นผิวอ่อนๆของปากอะค่ะ แต่บางคนเขาอยากให้ปาก ชมพูใช่ไหมที่มันเป็นคล้ำๆดำๆจากผิวโดนแดด ปากโดนแดดแล้วไม่ได้ทากันแดด พวกนั้นเขาก็จะเอาอันนี้ไปถู ลอกเอา ให้มันออกมาด้วย หนูเห็นไหม นี่มันสะใจมากเลย หนูนี่ไม่ได้ทำมา3 วัน ผิวตายเยอะขนาดนี้เลย หลังจากเราถูออกหมดแล้วจนทั่วหมดแล้วเราก็ ล้างสะอาดล้างให้สะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะ เราก็ล้างออก เสร็จเราก็เช็ดหน้าให้แห้ง เห็นไหม นี่ผิวก็ใสกระจ่างขึ้นตั้งเยอะ อันนี้คือ peeling gel นะคะ ขั้นตอนที่จบไป ต่อไปคือ peeling mask อันนี้เอาไว้ กระชับผิว ดูดซับความมันที่อยู่บนใบหน้า อันนี้ก็คืออันที่มันเหมือนหน้ากาก เป็นคล้ายๆกาวๆ ถ้ามีสิวเสี้ยนเยอะมันก็จะดึงสิวเสี้ยนออกมา เราก็ทาหนาๆได้เลย เราก็รอจนแห้งประมาณ 20 นาที พยายามทาให้หนาจนเราไม่เห็น สีผิวบนหน้าเราแล้วนะคะ ยกเว้นพยายามไม่ให้โดนผม มันล้างออกแต่ว่าเวลาเหนียวเหนียวพอมันเดินโดนผมพอมันแห้งดึงแล้วมันเจ็บ ก็ทากระหน่ำเข้าไป หลอดนี้ใหญ่มาก 280 บาท ถ้าใช้บ่อยๆทุกวันก็น่าจะประมาณ 3-4 เดือนถึงจะหมด ชุดนี้ทั้งชุด ตัวละ 280 บาท ใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วแต่ความบ่อย เพราะฉะนั้นเข้าสปาเดือนละ ประมาณ 300 บาทก็ไม่แพงเนาะ วันก่อนไปนวดหน้าทีหนึ่งแค่ ชั่วโมงหนึ่ง500 กว่าบาท ที่เมืองไทย แคนาดาอย่าหวังเลย หน้าหนึ่งเกือบ200เราไม่ได้เข้าแน่ๆ 200 นี่คือ 200 เหรียญแคนาดานะจ๊ะ คูณ 23 บาทเข้าไป ไอตัวนี้เขาเรียก peeling mask เราจะใช้วิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือพอทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้ว ทาครีมทาผิวทาโทนเนอร์เครื่องประทินผิวทั้งหมดที่ต้องใช้ให้หมด เสร็จแล้วทานี้ทับ มันก็จะเหมือนกับอบเครื่องประทินผิวให้มันเข้าผิวไป แล้วเรานอนทั้งหน้ากากแบบนี้ไปเลยตอนเช้าตื่นขึ้นมา หน้าก็จะเต็มอิ่มไปด้วย nutrient สารอาหารสำหรับผิวที่เราใส่ประทินผิวเข้าไป ยิ่งทำให้ผิวดีเร็วยิ่งขึ้น อันนี้ถึงจะ 200 กว่าบาท แต่ว่ามีผงอเมทิสต์กับผงหยกผสมอยู่ด้วย แต่ทำไมเขาทำให้เราถูกขนาดนี้ ของดีขนาดนี้ เดี๋ยว 20 นาทีมาเจอกันนะคะ 20 นาทีผ่านไปนะคะ ตอนนี้มันก็แห้งแล้ว ปากขยับไม่ค่อยได้แล้ว เราก็ค่อยๆลอกออกมา เริ่มตั้งแต่ส่วนข้างล่างจากด้านล่างก่อน แล้วดึงย้อนขนขึ้นไปนะคะ มันจะได้ดึงเอาสิวเสี้ยน กับอะไรที่มันอุดตันตามรูขุมขนออก อ๋อ ไม่ค่อยออก อ่ะ โอเค มันก็จะลอกออกมาเป็นแผ่นๆนะคะ จริงๆเราทาหนากว่านี้ก็ได้ แต่ว่าตอนนั้นรีบๆไปหน่อย ค่อยๆ ค่อยๆโรลขึ้นมานะคะ ค่อยๆดึงย้อน ย้อน ย้อนขึ้นไปข้างบน จะออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ โอ้ติดผมมาด้วย ดึงเจ็บเลย นี่นะคะจะออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วเราก็ล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาด อันนี้มันละลายน้ำนะคะ ถ้าติดผมติดอะไรมันก็ล้างออก ถ้าทาตอนนอนติดผ้าปูที่นอนติดหมอนมันก็ล้างออกซักออกนะคะ ไม่ต้องกลัว เสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็หน้าใส ทาครีมทาอะไรได้แล้ว ตอนนี้ผิวหน้าก็พร้อมรับสารอาหารจากครีมหรือ essence หรืออะไรก็ได้ที่เราทาทุกวัน หน้าเนียนใสเป็นก้นเด็กเลย